แบบฝึกหัด สี่จุดแปด หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ข้อที่สองค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากแบบของสะพาน จากรูปนะคะเป็นแบบของสะพาน โดยมีมาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ ยี่สิบห้า เมตร และมีระยะห่างระหว่างเสาต้นที่หนึ่งกับต้นที่สอง แปดจุดห้า เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างเสาต้นที่สองกับต้นที่สาม สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ระยะห่างจากเสาต้นที่สามกับเสาต้นที่สี่ แปดจุดห้า เซนติเมตร ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่าเสาต้นที่สองกับเสาต้นที่สามห่างกันกี่เมตร เสาต้นที่สองคือตรงนี้นะคะ เสาต้นที่สามคือตรงนี้ ส่วนนี้คือระยะห่างของเสาต้นที่สองกับเสาต้นที่สาม ซึ่งก็คือ สิบสามจุดห้า เซนติเมตรนะคะ จากภาพ เสาต้นที่สองกับเสาต้นที่สามห่างกัน สิบสามจุดห้า เซนติเมตร และมาตราส่วนในข้อนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เซนติเมตรต่อ ยี่สิบห้า เมตร เราก็จะได้ว่า หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ ยี่สิบห้า เมตร เท่ากับนำ สิบสามจุดห้า ซึ่งก็คือระยะห่างของเสาต้นที่สองกับเสาต้นที่สาม มาคูณกับ หนึ่ง เซนติเมตรต่อ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ สิบสามจุดห้า คูณ หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ สิบสามจุดห้า คูณ ยี่สิบห้า เมตร สิบสามจุดห้า คูณ หนึ่ง เซนติเมตร ก็จะได้เป็น สิบสามจุดห้า เซนติเมตร สิบสามจุดห้า คูณ ยี่สิบห้า เมตร หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง ห้า สามสิบห้า บวกสอง เป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า บวกหนึ่ง เป็นหก ต่อไปนะคะ สองคูณห้า ได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง สาม หก บวกหนึ่ง เป็นเจ็ด สอง หนึ่ง สอง นำมาบวกกันนะคะ ได้ห้า ได้เจ็ด หก บวกเจ็ด เป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง หนึ่ง บวกสอง เป็นสาม สิบสามจุดห้า คูณ ยี่สิบห้า คำตอบจะต้องเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก็จะได้เป็น สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า หน่วยเป็นเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า เสาต้นที่สองกับเสาต้นที่สามห่างกัน สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า เมตร ต่อไปข้อสองนะคะ สะพานยาวกี่เมตร เราจะหาความยาวของสะพานนะคะ นั่นก็คือระยะห่างตั้งแต่เสาต้นที่หนึ่งถึงเสาต้นที่สี่ ดังนั้นเราก็จะนำ แปดจุดห้า บวก สิบสามจุดห้า บวก แปดจุดห้า นะคะ ก็จะได้ความยาวของสะพานในภาพนี้นะคะ จากภาพ สะพานยาว แปดจุดห้า บวก สิบสามจุดห้า บวก แปดจุดห้า ได้เท่ากับ สามสิบจุดห้า เซนติเมตรนะคะ และจากภาพนะคะ มาตราส่วนคือ หนึ่ง เซนติเมตรต่อ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ เราก็จะได้ว่า หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ ยี่สิบห้า เมตร เท่ากับ นำ สามสิบจุดห้า ซึ่งคือความยาวของสะพานในรูปภาพ คูณด้วยมาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตรต่อ ยี่สิบห้า เมตรนะคะ ได้เป็น สามสิบจุดห้า คูณ หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ สามสิบจุดห้า คูณ ยี่สิบห้า เมตร สามสิบจุดห้า คูณ หนึ่ง ได้ สามสิบจุดห้า หน่วยเป็นเซนติเมตร ต่อไป สามสิบจุดห้า คูณ ยี่สิบห้า นะคะ นำ สามร้อยห้า คูณ ยี่สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ บวก สอง เป็น สอง ห้า สามสิบห้า สอง ห้าสิบ ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ บวก หนึ่ง เป็น หนึ่ง สอง สาม หก นำมาบวกกันนะคะ ได้ ห้า สอง หก เจ็ด ได้ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้า แต่ สามสิบจุดห้า คูณ ยี่สิบห้า ผลคูณจะต้องเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ก็จะได้เป็น เจ็ดร้อยหกสิบสองจุดห้า หน่วยเป็นเมตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า สะพานยาว เจ็ดร้อยหกสิบสองจุดห้า เมตร